ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองนครราชสีมา ภายใต้การบริหารงานของนางอิสราพรกิ่งกลาง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเมืองนครราชสีมา นายประสิทธิ์ตั้งประเสริฐ ครูชำนาญการพิเศษ นางบำเพ็ญไทยสะเทือน ครูชำนาญการ นางระพียะสูงเนิน บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร โดยมีหลักการบริหารอย่างเป็นระบบ ในรูปแบบวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ อย่างต่อเนื่อง จนมีผลการดำเนินงานของสถานศึกษาที่เป็น Best Practice ในด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนที่ปลอดภัย บริหารจัดการภัยพิบัติในสถานศึกษา การศึกษาด้านการลดความเสี่ยง และการรู้รับปรับตัวจากภัยพิบัติ จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรระดับดีเด่น จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและปัจจัยเสี่ยงทุกชนิด จนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง จากศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข จนได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่ เกียรติบัตรระดับดีเด่น จากมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ จนได้รับรางวัลสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ไปสู่การปฏิบัติจนเป็นแบบอย่างที่ดี ระดับภาค โล่รางวัลเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การบริหารสถานศึกษาด้านวิชาการระดับการพัฒนาหลักสูตรคุณภาพต่อเนื่อง เชื่อมโยงการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสูตรเพลงโคราชเพื่อการมีงานทำ จนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดีเด่น จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ด้านการขับเคลื่อนการดำเนินงาน กศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม จนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อยกระดับสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ผ่านขั้นตอนการคัดกรองและการประเมินเชิงประจักษ์ และได้รับการประกาศจัดตั้งให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ประกาศณวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่